ตีบอกเลยว่า วันนี้โชคราบนะครับผม นะ เฮ้ย หรือควรเลิกเติม ROV วะ
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกง เพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ วันนี้เนี่ยตีจะมาอ่ามาเติมสกินอันเลนครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองนะครับก็คือทางเกมเนี่ยทางเกมเนี่ยเขาได้เปิดมาขายเป็นวันเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าคลิปนี้ตีน่าจะได้อัพวันที่สามนะ ก็คือ ตีไม่มั่นใจว่าเขาจะเปิดอีกทีตอนไหน หรือว่าเขาอาจจะไม่เปิดขายแล้วก็ได้นะครับสำหรับสกินอันเลนตีก็เลยว่าเดี๋ยวเติมซื้อไว้สกินแล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยตีจะมาเติมรหัสนี้นะครับ รหัสนี้ตีไม่ได้เติมครับ เพราะว่ารหัสนี้มันไม่มีดวง เอาจริงๆเนี่ยตี เล่นรหัสไหนแล้วก็เติมรหัสไหนเนี่ยมันเต็มราคาหมดเลยนะครับ ซึ่งอย่างเช่นรหัสนี้นะถ้าตีจำไม่ผิดเนี่ยตีน่าจะเติมนี่สกินตูเลนนะ สกินตัวเลน สกินนี้นะครับที่เต็มราคานะครับ ไม่แบบ เป็นสกินที่เต็มราคาไปเลยแบบโคตรแพงเลยนะครับแต่ว่าก็ลืมไปแล้วว่ากี่คูปองนะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่า สองพัน คูปองน่าจะ สามพัน นะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีมูลาดมั้งที่เติมใช่ไหม มูลาดอยู่ไหนวะเล่นน้อยอยู่มูลาด เติมมาแต่ไม่ได้เล่น เติมมาไว้เฉยๆ สกินเนี่ยนะครับโอ้โหนี่ก็กี่พันก็ไม่รู้สองพันนะมั้งนะอันนี้ก็หมดตารางเลยครับก็คือแบบหมดตารางเลยนะครับผม สกินนี้นะ โอเคก็เดี๋ยวตีมาเติมมาเรียนต่อซึ่งตีบอกตรงนี้เลยว่าตีน่าจะดวงดีอยู่มั้งวันนี้ตีไม่น่าจะดวงซวยขนาดนั้นนะครับคือตี ตอนแรกก็กลายเป็นแบบว่าคนชอบเติมเกม ROV นะเติมทุกสกินเลยครับช่วงแรกๆนะแต่ทีนี้มัน มาช่วงหลังๆตีแบบ เติมแล้วมันได้เต็มราคาหมดเลยคือยูทูบเบอร์คนอื่นเนี่ยหรือว่าคนอื่นที่ตีรู้จักหรือว่าสนิทกันเนี่ยเขาเติมไม่เต็มราคาครับ อ่าคือแบบ เติมนิดเดียวก็ได้แล้วนะครับอย่างเช่นอาเลนเนี่ยเพื่อนตีเนี่ยเติมไปพันห้าได้แล้วนะครับอ่านะครับพันห้าแต่ตีว่าตีไม่น่าจะถึง ก็น่าจะสองพันแหละมั้งสองพันคูปองก็น่าจะเหลือละ นะ ตีบอกเลยว่า วันนี้โชคราบนะครับผม นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมมาเลย ตีจะทำการเติมเป็นสกินนี้เลยนะครับเป็นเลเวลสูงสุดเลยนะครับจะเป็นสกินนี้นะ ไปครับเพื่อไม่เสียเวลาตีจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเพราะว่าถ้าตีเสียเวลาเนี่ยมันจะแบบว่าดวงไม่ดีครับนะ แต่ถ้าเราแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยตีว่าน่าจะดวงดี ตีมองจอใหญ่ด้วย อันนี้ก็ใช้เป็นเอ่อคัมภีร์สีแดงไปก่อนนะครับ มันมีอยู่สิบอัน แล้วคือได้ร้อย เอช พี เนี่ยนะ ทีละร้อย เอช พี ทีละร้อย เอช พี ตีเติมมาไว้ สามพันเจ็ดร้อย คูปองนะครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คูปองนะครับ ถ้าไม่พอก็ให้มันรู้ไปดีวะ คือโชคมันจะขนาดนั้นนะคือตีที่รู้จักมาหรือว่าดูใน TikTok เนี่ย สามพันสี่ร้อยถึงสามพันห้าร้อย นะ ที่แบบโคตรเยอะเลยนะ สามพันสี่ร้อยถึงสามพันห้าร้อย ที่ตีเจอนะ คิดว่าตีจะโชคร้ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่หรอกมั้ง มองจอใหญ่แล้วก็กดเอาเดี๋ยว ไปครับ ตอนนี้เหลือ สองพันเจ็ดร้อย แล้ว คิดได้ข้อ พันสองร้อย ล่ะ มันเยอะไหมเนี่ย เฮ้ย เลือด กด กด กดลดเยอะแล้วมั้ง หนึ่งพัน เอช พี เอาละครับ เหลือหมื่นหนึ่งแล้ว เหลือหมื่นหนึ่งกับสองพันสองคูปอง สอง สามพันเจ็ดเลยนะเว้ย มันจะโชคร้ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยวพันห้าแล้ววะ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนึ่งพันคูปองแล้วทำไมเลือดยังเหลือสี่พัน เฮ้ย หรือควรเลิกเติม ROV วะ ฮะ หรือตีควรเลิกเติม ROV วะ มันไม่มีดวงจริงเหรอวะเนี่ยฮะ สามพันเจ็ดคูปองครับ ยังไม่ได้ ตอนนี้เหลือสิบสามคูปอง การ์ดคัมภีร์เหลือศูนย์อัน ใช้ไปหมดทุกอย่าง สามพันเจ็ดคูปอง ยังไม่ได้ แล้วทำไมคนอื่นมันพันห้า สองพัน สามพันต้นๆ นี่ตีจะปาไปสี่พันคูปองแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันต้องเติมอีกนะเนี่ย ตอนนี้คือเหลือเลือดหกร้อยตีจะเติมยี่สิบห้าคูปองเนี่ย เติมไปหกครั้ง ก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคูปอง บวกกับ สองพันเจ็ดร้อย ก็เป็น สามพันเก้าร้อย ตอนแรกมันเท่าไหร่นะ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ใช่ไหม สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ตีต้องเติมอีก โอ้ ตีตีไป สี่พัน เลย มันเหลือตีเดียวก็ สี่พัน แล้ว คือมันไม่ได้เสียดายหรือว่าไม่ได้อะไรหรอก ไม่มีดวงเลยเหรอ <laughs> ดวงอ่ะ ดออวงงอดวงอ่ะ ทุกทุก skin ทุก skin ครับ ตีต้องไปเติมเพิ่ม มา เติมมาละ สามพันห้าร้อย คูปองครับ ไอ้สามร้อยห้าสิบ คูปองครับ เกือบสี่ร้อยคูปองอ่ะ อีกสามร้อย นี่ก็ลดอยู่ ทีละร้อย เอช พี อ่ะเนาะ เออสักร้อยยี่สิบก็ก็อุ่นใจแล้วก็ดีใจแล้วแหละในทีละร้อยอ่ะ เย่ ภูมิใจกับดวงตัวเอง <laughs> ถือว่าดีไม่เติมแล้วแหละนะครับ ไม่น่าเติมแล้วนะ นะไม่น่าจะเติมแล้วนะ <laughs> คือไม่ได้คือไม่ได้เสียดายหรือว่าอะไรแล้วคือดวงอ่ะทำไมวะไม่มีดวงเลยล่ะ เย่ ขอดูสักหน่อยสิสี่พันคูปอง สี่พันคูปองนะครับ ไปรับเดี๋ยว อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ สงสัยเบอร์ ติดเติมรหัสที่ไม่มีอันเลนครับ มีแล้ว skin มี skin แล้ว แต่ ไม่มีฮีโร่ เติมรหัสที่ไม่มีคือตีเล่นประมาณห้ารหัสแบบห้าถึงหกรหัสตอนที่ตีเล่นนะตีเติมทุกรหัสด้วยนะ แต่ว่าตีไม่ได้เติมรหัสใดรหัสหนึ่งยาวตีเติมทุกรหัสเลยนะครับมีหกรหัสตีเติมแม่งทุกรหัสเลยนะ แล้วก็ลืมว่ารหัสนี้แม่งไม่มีอันเลน skin มีแล้วนะครับผมไม่มีตัว สวยซ้ำสวยซ้อน ดวงไม่มี ตังก็ไม่มี มีอยู่หมื่นสี่ตัวนี้หมื่นสองหมื่นสาม ไปเถอะครับ อืม ไม่รู้จะทำคลิปอะไรละ นะก็ถือว่า โอเคก็ได้ร่าง ร่างที่มันมีราคาสูงขึ้นนะครับ นะร่างที่มันมีราคาสูงใช่ครับสูงมาก คนอื่นได้พันห้าสองพันกูได้สี่พันคูปอง สูงมากครับ very good เลย ทุเรนก็ปัดทิ้งเลยครับมูหลาดก็ปัดทิ้งไปเลยครับผมไม่เท่าสกินนี้นะครับผม เจอกันครับผม ทุกคนได้เท่าไหร่มั่งทุกคนได้เท่าไหร่พิมพ์พิมพ์บอกหน่อยนะครับผม หรือหรือมีใครได้แบบเยอะกว่าตีก็ตีได้อุ่นใจหน่อยนะครับผมนะ มันจะได้แบบไม่ต้องดวงซวยคนเดียวไง นะ ดวงบัดซบชิบหายเลย ไม่ไง